อยากตบหัว แล้วเอามือมาลูบหลัง อีกครั้ง ที่ฉันนั้นให้อภัย ได้โปรดเธอเธอหยุดแก้ตัว วันนี้ทุกอย่างนั้นสายไปสายเกิน ที่จะอดทน จบได้แล้ว เมื่อเธอเองยังเผื่อใจไว้ ให้ใครต่อใคร มากมายหลายคน เหตุใดเธอไม่รู้จักพอ ทั้งที่มีฉันอยู่ทั้งคน วันนี้จะไม่ทนกับเธอ อีกแล้ว หยุดพูดให้รู้สึกดี อยากใช้วิธีแสนเก่า เต็มที่ก็แค่บรรเทาแต่ความปวดร้าวมันยังไม่จางหาย วันนี้ไม่มีอีกแล้วคะแนนสงสารมีแต่น้ำตาหยดสุดท้าย แทนคำร่ำลาให้คนของหัวใจที่ไม่รักดี จบได้แล้ว เมื่อเธอเองยังเผื่อใจไว้ ให้ใครต่อใคร มากมายหลายคน เหตุใดเธอไม่รู้จักพอ ทั้งที่มีฉันอยู่ทั้งคน วันนี้จะไม่ทนกับเธอ อีกแล้ว หยุดพูดให้รู้สึกดี อยากใช้วิธีแสนเก่า เต็มที่ก็แค่บรรเทาแต่ความปวดร้าวมันยังไม่จางหาย วันนี้ไม่มีอีกแล้วคะแนน
อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูเจนนะคะ ในวันจันทร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาเขียนแบบเทคนิคเบื้องต้น สำหรับไฟฟ้าแล้วก็ช่างยนต์ปีหนึ่งนะคะอ่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรเอ่ยอ่าวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการสเก็ตภาพนั่นเองอ่า การสเก็ตภาพ สาระสำคัญที่เราจะ รู้ในคาบนี้ก็คือ การสเก็ตภาพจะเป็นการเขียนแบบ โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือในการเขียนแบบ เพียงแต่ใช้ดินสอเขียนด้วยมือเปล่าเท่านั้น จะเป็นการแสดงความคิดออกมาเป็นแบบงาน ช่วยให้การตัดสินใจถูกต้องยิ่งขึ้น นักออกแบบส่วนใหญ่จะออกแบบมาเป็นภาพสเก็ตก่อน เพื่อจะนำมาพิจารณาหาข้อบกพร่องต่างๆ จากนั้นจึงนำภาพสเก็ตไปเขียนเป็นแบบที่สมบูรณ์ต่อไป บางครั้งอาจจะใช้แบบสเก็ตทำการสื่อสารหรือสั่งงานก็ได้ กรณีงานเร่งงานด่วนหรือแบบงานที่ไม่ซับซ้อนก็จะประหยัดเวลาไปในตัวอีกด้วยนะคะนักศึกษาอ่าส่วนสาระ การเรียนรู้ก็คือ จะต้องรู้จักการลากเส้นด้วยมือเปล่า การสเก็ตวงกลม แล้วก็การสเก็ตวงรี แล้วก็ต่อไปการสเก็ตภาพแบบไอโซเมตริก แล้วก็อันดับสุดท้ายก็คือการสเก็ตภาพ oblique จากภาพถ่ายนั่นเองอ่า และสมรรถนะประจำหน่วยนี้ก็คือจะต้องเขียนเส้นตรง วงกลม วงรีด้วยมือเปล่าให้ได้แล้วก็สวยงามนั่นเองอ่าแล้วก็ต่อไปข้อสอง สเก็ตภาพบนกระดาษจากชิ้นงานจริง และจากภาพฉายสามมิติอ่าแล้วก็ข้อสาม สเก็ตภาพ oblique จากภาพถ่ายอ่าข้อต่อไปจะเป็นจุดประสงค์การเรียนรู้อ่าจุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือจะต้องอธิบายขั้นตอนการสเก็ตภาพได้ สามารถสเก็ตวงกลมได้ แล้วก็สามารถสเก็ตวงรีได้ สามารถสเก็ตภาพสามมิติจากภาพฉายได้นั่นเองอ่าเห็นไหม อันนี้จะเป็นการลากเส้นด้วยมือเปล่านั่นเอง การลากเส้นด้วยมือเปล่านักเรียนดูตามภาพเลยนะคะ ที่ครูเอามาให้ดูเห็นไหม อันนี้จะเป็นภาพมองที่จุดสุดท้ายแล้วก็มองที่จุดสุดท้ายเห็นไหมอ่าเดี๋ยวครูจะมาอธิบายให้ฟัง การลากเส้นด้วยมือเปล่านั้นจะต้องการเขียนภาพสเก็ตให้ได้ดีนั้นขึ้นอยู่กับการฝึกหัด หรือฝึกหัดฝึกทำเป็นสิ่งสำคัญ แต่การฝึกนั้นต้องถูก และต้องมีหลักการขั้นพื้นฐานในการเขียนภาพนะคะนักศึกษา ต้องมีหลักการในการเขียนภาพสเก็ต ซึ่งจะมีวิธีการ ดังนี้ก็คือการลากเส้นตรงด้วยมือเปล่านั้น สายตาต้องจับอยู่ที่จุดสุดท้าย อ่า สายตาของเราจะต้อง มองอยู่ที่จุดสุดท้ายหรือเป้าหมายนั่นเอง หรือที่เราเรียกอย่างหนึ่งว่าเป้าหมาย คือเราต้องมองอยู่ตลอดเวลาและการเคลื่อนดินสอไปข้างหน้านั้น ต้องเคลื่อนไปทั้งแขน อ่า ลากไปทั้งแขน โดยจะใช้ข้อศอกและไหล่ช่วยในการเคลื่อนที่ดินสอนั่นเอง อ่า แล้วก็ต่อไป แป๊บนึงนะคะนักเรียน อ่า อ่า แล้วก็ต่อไปเห็นไหม อ่า ต่อไปจะเป็นการสเก็ตวงกลม ซึ่งการสเก็ตวงกลมนั้นจะเป็นสร้างรูปสี่เหลี่ยมก่อนกำหนดรัศมี แล้วก็ต่อไปลากเส้นโค้งให้ต่อกันเป็นวงกลม อ่า ครูจะอธิบายให้ละเอียด อีกรอบก็คือ อันนี้ก็จะเป็นการสเก็ตแบบวิธีที่สอง เห็นไหม อ่า ตามรูปเลยนะคะนักเรียน ก็คือเป็นการสเก็ตวงกลมนั้นสามารถสเก็ตได้หลายวิธี ซึ่งช่างเขียนแบบต้องกระทำด้วยความประณีต โดยจะมีวิธีการสเก็ตก็คือมันจะมีวิธีที่หนึ่งแล้วก็วิธีที่สองเนาะ อ่า เดี๋ยว ก็คือวิธีที่หนึ่งก็คือตามรูปเลย เห็นไหมมันจะมีสร้างรูปสี่เหลี่ยมกำหนดรัศมีแล้วก็สุดท้ายก็คือลากเส้นโค้งให้ต่อกันเป็นวงกลมอย่างที่ครูได้พูดไปเมื่อกี้ เพราะว่า มันมีอยู่หลายวิธี ก็คือเราต้องสเก็ตวงกลมให้อยู่ในรูปของสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนกำหนดรัศมี แล้วก็ จะได้ วงกลมที่สวยงามแล้วก็ แล้วก็ถูกต้อง อ่า ต่อไป วิธีที่สอง วิธีที่สองก็คือเห็นไหมตามรูปเลยนะคะ เห็นเมาส์ครูอยู่เนาะ จะต้องเห็นไหมเรามีรัศมีแล้ว อ่า แล้วครูจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นยังไง วิธีที่สองนี้ จะใช้เศษกระดาษเป็นรัศมี แล้วเคลื่อนที่ด้วยดินสอไปตามรัศมีนั้น จะได้ภาพสเก็ตวงกลมตามที่เราต้องการ อ่า แล้วก็วิธีที่สาม วิธีที่สามก็คือจะใช้มือเป็นวงเวียน โดยใช้นิ้วก้อยเป็นจุดหมุน อ่า จากนั้นให้หมุนกระดาษอย่างช้าๆ ปลายดินสอจะขีดเป็นวงกลมอยู่บนกระดาษ อ่า เห็นไหมจะเป็นดูตามภาพที่สองกับภาพที่สามนะ จะเป็นวิธีที่สาม ซึ่งจะใช้มือเป็นวงเวียนแทน แล้วก็ดูที่จุดรัศมี อ่า แล้วก็ให้นิ้วก้อยอยู่ตรงจุดศูนย์กลาง แล้วก็หมุนกระดาษ แล้วก็ร่างตามรัศมีนั่นเอง แล้วก็จะออกมาเป็นวงกลม อ่า แล้วก็ต่อไป แล้วก็ต่อไปจะเป็นการสเก็ตวงรีนั่นเอง อ่า การสเก็ตวงรีจะเขียนส่วนโค้งอยู่สี่จุด ก็คือกำหนดจุดรัศมีอยู่สี่จุด และต่อส่วนโค้งให้เป็นวงรีตามรัศมีที่เราได้มาร์กไว้ อ่า ก็คือการสเก็ตวงรีด้วยมือนั้น สามารถทำได้หลายวิธี เช่นเดียวกับการสเก็ตวงกลมเลย ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมแล้วก็ความถนัดของช่างเขียนแบบ ว่าจะใช้การสเก็ตแบบใด อ่า แบบวิธีที่หนึ่งเลยก็คือการสเก็ตวงรีจากรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อ่า ก็คือให้เรากำหนดสี่เหลี่ยมผืนผ้ามา แล้วก็ให้เขียนส่วนโค้งมาอยู่สี่จุด หรือส่วนรัศมีนั่นเอง อ่า อ่า แล้วก็แบบที่สองก็คือ อ่า แบบที่สองนะคะนักเรียน เห็นไหม จะกำหนดจุดของวงรีแล้วก็ลากต่อส่วนโค้งให้เป็นวงรีนั่นเอง ซึ่งการสเก็ตวงรีในแบบที่สองนี้จะเป็นการเลื่อนจุด ซึ่งสามารถกระทำได้โดยการใช้แกนยาวของวงรีลบด้วยแกนสั้น ผลต่างก็คือจุด B แล้วก็จุด C ขณะทำการเคลื่อนจุดนั้น ต้องให้จุด B และจุด C เคลื่อนอยู่ระหว่างมุมฉากทั้งสี่มุม เมื่อขยับไปโดยรอบจุด A จะเคลื่อนเป็นวงรี อ่า เพราะว่าเรากำหนดจุดแล้ว แล้วก็ลากส่วนโค้งให้เป็นวงรีก็จะได้ภาพออกมานั่นเอง อ่า เห็นไหม แล้วก็ต่อไป อ่า แบบที่สาม วิธีที่สามก็คือการสเก็ตวงรีจากสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ซึ่งการสเก็ตวงรีแบบนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ ขนมเปียกปูนนะ อ่ะ เมาส์ครูหาย อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบขนมเปียกปูน เห็นไหมอ่า นี่ก็จะเป็นภาพเหมือนเส้นผ่าศูนย์กลาง วงรีมองจากภาพด้านบน การสเก็ตวงรีในสี่เหลี่ยมลูกเต๋าใช่ไหม ซึ่งการสเก็ตวงรีจากสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนี้ การสเก็ตวงรีแบบนี้นิยมนำไปใช้การสเก็ตวงรีของภาพไอโซเมตริก สามารถทำได้โดยการสร้างรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก่อน จากนั้นจึงเขียนส่วนโค้งทั้งสี่ส่วนจะได้วงรีตามที่เราต้องการนั่นเองค่ะ อ่า ต่อไป จะเป็นการสเก็ตภาพไอโซเมตริก อ่า การสเก็ตภาพไอโซเมตริกนี้ดูตามภาพเลยนะคะ จะเป็นภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง แล้วก็ภาพที่สาม ซึ่งการสเก็ตภาพไอโซเมตริกนี้จะมีขั้นตอนเหมือนกันกับการเขียนภาพไอโซเมตริกด้วยบรรทัดสามเหลี่ยมเลย จะต้องเริ่มต้นสเก็ตภาพด้วยแกนสามแกนก็คือ ซึ่งมันจะทำมุมอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ซึ่ง ซึ่งจะแสดงในรูปเลยนะ อ่า ซึ่งแบบที่หนึ่งจะเห็นไหม กำหนดซึ่งทำมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา แล้วก็เขียนแกนทั้งสามของภาพ เห็นไหม อ่า แล้วก็ต่อไป กำหนดความกว้าง อ่า ภาพที่สองจะเป็นการกำหนดความกว้างของมันนั่นเอง แล้วก็ภาพที่สามจะเป็นการลากเส้นเพื่อบรรจบนั่นเอง อ่า แล้วก็ต่อไปนะคะ นักเรียนที่น่ารัก อ่า ดูตามภาพเลยนะ ซึ่งอันนี้จะเป็นการสเก็ตภาพไอโซเมตริกโดยมองจากชิ้นงานจริง อ่า เห็นไหมที่มือถือชิ้นงานก็คือ เรามองจากชิ้นงานจริง ก็จะเป็นการสเก็ตภาพไอโซเมตริกจากชิ้นงานจริงนั่นเอง ช่างเขียนแบบจะต้องถือชิ้นงานให้อยู่ในระดับสายตา โดยให้สันหรือเหลี่ยมของชิ้นงานอยู่ตรงกลาง ซึ่งเหลี่ยมนั้นก็คือแกนดิ่งของภาพไอโซเมตริก ก็คือแสดงในรูปเลยก็คือเราจะต้องจับชิ้นงานหรือวางชิ้นงานให้มันอยู่ในระดับที่เรามองเห็นได้ แล้วก็อยู่ในระดับอยู่ในระดับของมุมและเหลี่ยมของชิ้นงานนั้น มองทะลุไปได้ทุกส่วนของชิ้นงานนะคะ นักศึกษา อ่า ต่อไป อ่า ต่อไปจะเป็นการสเก็ตภาพไอโซเมตริกจากภาพฉาย ซึ่งช่างเขียนแบบสามารถสเก็ตภาพไอโซเมตริกได้ โดยจะสังเกตในด้านต่างๆ จากภาพฉาย สองถึงสาม ด้าน ก็คือเหมือนรูปที่ครูมาให้ดูเลย จะเป็นภาพฉายใน สอง แล้วก็ สาม ด้าน เห็น เห็นไหม สเก็ตด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็นภาพแรกก็จะเป็นภาพของด้านหน้า ภาพที่สองก็จะเป็นเข้าสู่ความลึกของภาพ เราก็จะเลือกเห็นความลึกของภาพ แล้วก็สามก็คือจะเป็นการเก็บรายละเอียดชิ้นงานให้สมบูรณ์นั่นเอง โดยที่เราจะกำหนดตัวอักษรภาษาอังกฤษมาว่าตัวนี้มันคืองานอะไรแบบอะไร อ่า แบบความลึก ความกว้าง อันนี้ก็คือแบบข้างหน้า อันนี้ก็จะเป็นการย่อความหมายของชิ้นงานที่ออกมาในรูปแบบของตัวอักษรภาษาอังกฤษแทน อ่า ต่อไป ต่อไปก็จะเป็นการสเก็ตภาพ oblique จากภาพถ่ายนั่นเอง อ่า ก็คือการสเก็ตภาพ oblique จากภาพฉาย ก็มีขั้นตอนเช่นเดียวกันกับการสเก็ตภาพไอโซเมตริกจากภาพฉายหรือภาพถ่าย จะแตกต่างกันแต่เพียงด้านหน้าของภาพ oblique จะอยู่ในแนวระดับ ส่วนด้านข้างจะต้องทำมุมด้วย หรือจะขึ้นมุมด้วย สี่สิบห้า องศานั่นเอง อ่า เห็นไหม จะเป็นการสเก็ตด้านหน้า แล้วก็การเก็บรายละเอียดชิ้นงาน แล้วก็ภาพ oblique อ่า เราจะต้องเก็บรายละเอียดก่อน อ่า จะเป็นภาพฉาย การสเก็ตด้านหน้าก็คือตรงนี้ สเก็ตด้านหน้าก่อน แล้วก็เก็บรายละเอียด เริ่มเก็บรายละเอียดของชิ้นงาน แล้วก็จะออกมาเป็นภาพ oblique ก็คือชิ้นงานจริง อ่า แล้วก็ต่อไป อ่า คิว อาร์ code มาอีกแล้ว คิว อาร์ code อันนี้จะเป็น คิว อาร์ code ในการทำใบงานส่งครู ซึ่งใน คิว อาร์ code นี้ให้พวกเราไปสแกน แล้วก็เขียนงานส่งครู ซึ่งใน คิว อาร์ code อันนี้จะเป็นงานเขียนแบบให้นักเรียนสแกนเข้าไปและเขียนแบบตามที่ครูสั่งในใบงาน แล้วก็อย่าลืมส่งงานครูด้วยนะคะ ทั้งช่างยนต์แล้วก็ไฟฟ้า อย่าลืมส่งงานครูด้วย เดี๋ยวจะสอบปลายภาคแล้วนะ บางคนไม่มีคะแนนเก็บอะไรเลย สอบก็ไม่ผ่าน ครูช่วยไม่ได้นะคะ ถ้าติด ติดรอติดศูนย์ติดอะไรขึ้นมา ครูช่วยไม่ได้ อ่า สำหรับวันนี้ในรายวิชา เทคนิคการเขียนแบบเบื้องต้น ก็จบลงไปแล้วนะคะนักเรียนนะ อย่าลืมทำงานส่งครู และก็ครูขอพูดอีกรอบก็คือไปไหนมาไหนอย่าลืมใส่แมสปิดปาก ปิดปากล้างมือทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยจากโควิด แล้วก็ทำให้เราปลอดภัยจากโรคต่างๆ อ่า สำหรับวันนี้ครูเจนก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คาบหน้านะคะนักเรียน
สงสารมีแต่น้ำตาหยดสุดท้ายแทนคำร่ำลาให้คนของหัวใจที่ไม่รักดีแม้หัวใจของฉันจะรักเธอมากแต่วันนี้แต่ตอนนี้คนคนนี้มันเจ็บจนคำว่ารักมันหมดไป หยุดพูดให้รู้สึกดี อยากใช้วิธีแสนเก่า เต็มที่ก็แค่